สวัสดีครับ วันนี้พามาดูมันสำปะหลังพันธุ์พวงเพชรอายุ อ่าอีก วันนี้วันที่ ห้าอีกห้าวันก็จะครบสี่เดือนนะครับ ก็มีโรคใบด่างระบาดมานะครับผม ตอนนี้คือแปลงด้านบนนะครับ เป็นดินทราย ที่มีการรองพื้นด้วยขี้เค้กนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้พามารับชมหัว ต้นที่สมบูรณ์นะครับผม ต้นที่มันแตกกิ่งตัวนี้นะครับ ว่าหัวจะเป็นยังไง นะครับต้นนี้ก็ไม่มีใบด่างนะครับ รอยผมโกยไว้ตั้งแต่ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเอามาดูฝั่งนี้แล้วกัน หัวแรกนะครับผมนี่ ยังมีขี้เค้กอยู่เลย ปุ๋ยเคมีก็ไม่ได้ใส่ครับตรงนี้ มาดูว่าจะผ่านหรือเปล่านะครับ ลักษณะหัวก็ ตรงนี้จะยาวหน่อย ทั้งยาวทั้งสั้นครับปนกันไป ตรงนี้จะมีหัวใหญ่หน่อย หัวก็ประมาณ ไม่เท่า ยังไม่ถึงขวด เอ็ม ร้อยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นมัน อินทรีย์แล้วกันก็จะประมาณนี้นะครับฉีดพ่นทางใบไปแล้ว เดือนละสองรอบครับ เมื่อเช้าเพิ่งมาฉีดสิบสาม สี่สิบหกปุ๋ยเกต ผสม ฮิวมิก แล้วก็ผสมน้ำส้มควันไม้ จุดเด่นของพวงเพชรก็คือมันจะ สร้างหัวไวนะครับ หนึ่งเดือนนี่จะเปลี่ยนรากกลายเป็นหัวก็เริ่มมีหัวประมาณเกือบนิ้วก้อยพอสองเดือนก็ หัวเส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งนิ้วได้นะครับ พอตกเดือนที่สามก็ ประมาณนี้ ลักษณะของเขาจะดกนะครับจะดก หัวก็ ไม่ถือว่ายาวเท่าไหร่ อาจจะสั้นนะครับ นี่ ก็มีหัวเล็กใหญ่ บ้างปนกันไปนะครับ จะถือว่าดก ก็จะประมาณนี้นะครับ สองนิ้ว สองนิ้วได้ ก็ถือว่า มันก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับผม แต่ก็พอได้ เดี๋ยวมาดูกันอีกทีว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ใน ในช่วง สี่ ห้า หก เดือน ว่าเขาจะสร้างหัวให้ใหญ่หรือเปล่า เพราะว่า ก็เพิ่งผ่านช่วงที่ฝนทิ้งช่วงไป ได้ ระยะหนึ่งแล้วนะครับ เกือบอาทิตย์แล้ว ฝนก็เริ่มมาเพิ่งมา แต่ความพิเศษของพวงเพชรก็คือ ทนแล้งนะครับ ทนแล้งมาก เขาก็จะมีการผลัดใบล่างลงนะครับ ตอนที่เจอแล้งๆ แต่ว่าก็ไม่ได้ผลัด มากกับมันที่เคยปลูก ไม่ได้มีอาการ ใบเหลืองใบเหี่ยวแต่อย่างใดนะครับ เขาก็มีความเขียวอยู่ตลอดนะครับ แม้จะไม่ได้ใส่ปุ๋ย นะครับ เขาก็มีใบเขียว แล้วก็ทนต่อโรคใบด่างในระดับหนึ่ง แต่ก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้ก็ ไม่ได้ ได้หญ้าอยู่นะ แต่ว่าก็ หญ้ามันแรงครับแปลงนี้ เจอ ยังไม่ได้แต่งกิ่งครับ ด้านบนนี้ แต่ก็จะค่อยๆแต่งไปครับ ก็จะเอาไว้ ขายพันธุ์เลยครับ คิดว่าน่าจะขายพันธุ์ จะตัดต้นที่มันไม่เป็นใบด่าง ทั้งต้นเลย นี่ อันนี้ อยู่ใกล้ต้นไม้นะครับ มันก็จะสูงหน่อย ประเมินหัวดูแล้วก็ เรามาดูต้นที่เป็นใบด่าง ต้นนี้นะครับ ลำต้นใหญ่สมบูรณ์อวบนะครับ สูง เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้น่าจะติดจากแมลงหวี่ขาวครับ เพราะว่าตอนปลูก ก็มีส่วนน้อยนะครับ ที่จะเป็นใบด่าง นี่ นะครับ เขามีหัวอยู่แต่ว่ามันไม่สมบูรณ์นะครับ หัว เท่านิ้วโป้ง นี่ ยิ่งถ้าเอาไปปลูกท่อนพันธุ์ในปี หน้านะครับ สมมติรอตัวนี้ไปปลูกก็ ผลผลิตก็จะลดลงนะครับ นี่ ไม่ได้เรื่องเลย ถือว่าไม่ได้เลยนะครับ แบบนี้ นี่หัว ไม่มีเรียกว่าไม่มีดีกว่า นะครับ ต้น รู้สึกว่าจะขึ้นต้น เพราะว่าตรงนี้ ก็อัดขี้เค้กไปสองรอบนะครับ เพราะว่าตอนคืนมองไม่เห็นไม่รู้ว่าจุดไหนนะครับ ก็เลย อัดไปสองรอบบวกกับปุ๋ยใบไม้อีก ไนโตรเจนเขาก็จะสูง ฝั่งนี้ก็มีอยู่ นี่ มีอยู่แต่ว่าก็ ถือว่ายังไม่ผ่านนะครับ สำหรับ เอาง่ายๆดูไม่สมกับต้นเท่าไหร่ แต่ว่า ปีนี้ดินดีกว่าปีที่แล้วครับ คือดินแปลงนี้ผมต้องบอกเลยว่ามัน มีธาตุอาหารน้อยเพราะว่าเคยวัด ซื้อเครื่องมาวัดปุ๋ยแล้ว แล้วก็ค่า พี เอช เนี่ยอยู่ที่เจ็ดนะครับ อยู่ที่ หกจุดห้า ถึงเจ็ด ค่า พี เอช โอเค แต่ว่าปุ๋ยมันน้อยนะครับ ปีนี้ก็เลยมีการ ลดการใช้เคมีนะครับแต่ว่าตรงนี้ก็ฉีดยาฆ่าหญ้าไปแล้วครั้งหนึ่งนะเพราะว่ามันเอาหญ้าไม่อยู่นะครับก็จำเป็นจริงๆตรงนี้ก็มีการไดหญ้านะครับ แล้วเราก็มาลองพื้นด้วยชีชีเค้ก ฉีดปุ๋ยจุลินทรีย์หน่อกล้วย แล้วก็ฉีด เรียกว่าอะไร เชื้อราไคโตเดอร์มานะครับลงดิน เป็นเชื้อราดี สังเกตได้ว่ามันจะมีคล้ายๆมอสพีชมอสนะครับเขียวๆตรงนี้ ถือว่าดินมีความอุดมสมบูรณ์นะครับนี่ เดี๋ยวถ้าเราไม่ได้ใส่เคมีเรา เอานี้มาหมักเศษใบไม้เอาหมักหมักหมักปกหน้าดินนะครับ จะมีไส้เดือนขึ้นนะครับแต่ก็เริ่มมีแล้วไส้เดือนช่วยพรวนดินนะครับ ช่วยพรวนดิน นี่อย่างต้นนี้มีสามง่ามก็ใบด่าง